สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้นะครับ วันนี้มาวิ่งที่ สนาม ตาบุ่งเนาะ โอเค มุมแม่น้ำ เดี๋ยวเพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ป๋าจอร์จมาวิ่ง วันนี้ก็อยู่ที่ นคร โอเค บรรยากาศ น่าออกกำลังกายนะฮะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้ก็วิ่งได้ ฝั่งนี้ก็วิ่งได้นะครับ วิ่งได้ กว้างอยู่ กว้างอยู่นะฮะ ลึกๆเลย อยู่ใกล้ ตรงค่ายสุรนารีนะครับ โอเคนี่ทางเข้าค่ายนะฮะ ท่าน โอเค เดี๋ยวเรา ไปมุมนี้กัน โอ้ รอบนี้ประมาณ 3-4 กิโลนะครับผม ช่วงนี้อากาศกำลังดีเลย โอเค เพื่อนๆเห็นวิว ถนนลาดยางอย่างดีเลย เส้นจักรยาน โอเค ก็มีคนมายืนถ่ายรูปกันเยอะเลย อ่ะ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆเห็นมุมบรรยากาศป่าจออีกคน จังหวัดนครราชสีมา โอเค เดี๋ยวเราหาที่วอร์มก่อนนะครับ ก่อนที่จะวิ่ง โอเค อ่ะ ไปหาที่วอร์มหน่อย ที่วอร์มเอ็กซ์ไซส์ขึ้นบันได โอเค เรามองเป้าหมายแล้วราวเหล็ก ราวเหล็ก ราวเหล็กราวเหล็ก สวนน้ำบุ่งตาหลิว โอเค สวนน้ำบุ่งตาหลิว โอเคเพื่อนๆเห็นป้าย สวนน้ำบุ่งตาหลัวเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวเราหาที่ วอร์มราวเหล็กหน่อย โอเคเห็นพื้นที่แล้ว ที่วอร์มราวเหล็ก ก่อนที่จะประชาชนเต็มเลยนะครับ ผู้รักออกกำลังกายโอเคเดี๋ยวเราเริ่มวิ่งเลย หนึ่งรอบ นะครับ หนึ่งรอบหนึ่งรอบ ตามเป้าหมายเดินก่อนรอบนี้ โอเค เอาหนึ่งรอบ โอเค อากาศกำลังดี ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะครับ โอเค มีทั้งผู้สูงอายุมีทั้ง หนุ่มสาววัยรุ่นครับ มาออกกำลังกาย แนว การพักผ่อน นะครับ โอเค เพื่อนๆดูวิวครับสวยงาม ส่วนออกกำลังกายอนามัย มุมนักศึกษาก็มาเดินเล่น ผ่อนคลาย เดี๋ยวเราเอาเหงื่อก่อน นี่ หนึ่งรอบ จะใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับ โอเค มุมสวยๆนะครับภูมิทัศน์สวยๆ โอเคมุมนี้ก็จะมี ผู้สูงอายุมาขายของนะครับ อาหารปลา เนาะโอเค ไกล หนึ่งรอบก็มาดูว่า ใช้เวลาเท่าไหร่นี่บรรยากาศกังหันลม ไฟเริ่มมาแล้ว โอเคนะครับก็ มาวิ่งออกกำลังกายนะครับผม โอเค มุมกว้าง บรรยากาศ นี่ตีโค้ง นะครับตีแนวตีโค้งเลย โอ้กังหัน โอเครูจักรยานนะครับก็ แบ่งแยกชัดเจน รูจักรยานก็ เราไปวิ่งไม่ได้เดี๋ยวรถชน ทางโน้นมีการเต้นแอโรบิกกันอยู่ โอเคสาวๆผู้ออกกำลังกายนะครับ เมือง ย่าโมโคราช นี่ โอเคโดมนี้น่าสนใจเนาะ โอเค เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศเพื่อนๆดูก่อนนะครับตีโค้ง โอเค นี่มุมออกกำลังกายแอโรบิก มุมออกกำลังกายแอโรบิก เครื่องออกกำลังกายนะครับก็ อยู่เป็น ระยะระยะ โอเค เราก็เดินไปด้วยวิ่งเดินเดินนะครับผม เดี๋ยวเราไฮไลท์เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนครับผม โอเคก็ เราใช้เวลาไปประมาณ40 นาทีนะครับ จุดตำแหน่งสตาร์ทนะครับ โอเคอยู่ที่สะพานนี้เราเดิน โอเค โอเคมุมอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นบึง ส่วนมุมนี้ก็เป็นมุม ของ นี่โลโก้นะครับสวนน้ำตาบุง สวนน้ำตาบุงลัว บุงตาหลัวเฉลิมพระเกียรติ อาจจะอ่านยากสักนิดนึงโอเค ก็ ได้เห็นบรรยากาศ โอ้